โอ้ ห้ามเหยียบเส้นสีแดง
โอ้โหดูนู่น
อี
โอ้ปลาปลา
โอ
มีเต่าด้วยไอ้เต่ามีเต่านู่น้โอ้เต่านี่นี่
อาเต่าบิน
นี่ใครนี่ใคร นี่ไงคน
อ๋อไม่เขาทำอะไร
นักประดาน้ำไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ยิ้มด้วย <laughs> คิน
อุ้ยนี่นี่ นู่นนู่น
เต่าเต่า
เต่าเต่า โอ้
เต่าเต่า อ๋อมันมีหลายขยะ
นี่เดี๋ยวพ่อจะสไลด์ไปกับแม่นะ
อืม
นี่ไง อันนี้ปลา
ป่าหน่อย
นี่ปลาอะไรปลาสลัดใช่ไหม
กรุณางดใช้แฟลช อู้
นี่
อู้ภาคินว้าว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  นี่มันแสงสีนี่มา
นี่ถ่ายรูปถ่ายรูปได้ไหม
ฮะ